อยู่บ้านก็โยกได้นะคะ ลึกสุดก้นทะเลที่มืดมนไม่มีใครอยู่สักคนรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นคลื่นและลมมากมายในพายุที่อันตรายยังมีพระเยซูอยู่ข้างเธอ สุดนกยังบินไม่สูงพอเครื่องบินคงไม่ไป ต่อรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นแม้จะไกลเพียงใดจากดาวเสาร์หรือว่าดวงจันทร์แต่ความรักพระองค์อยู่เสมอ เพราะว่าความรักของพระเยซูอยู่ตรงนี้ทุกครั้งไม่หายไป แม้ต้องเจอกับอันตรายอย่าหวั่นไหวขอให้เชื่อวางใจไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ใด รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ หนาวเหน็บร้อนเสียจนโลกละลายน้ำจะท่วมสักเท่าไรรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นแม้ในทะเลทรายทรงอยู่ด้วยทุกๆคืนวันเป็นความรักมันคงอยู่เสมอ เพราะว่าความรักของพระเยซูอยู่ตรงนี้ทุกครั้งไม่หายไปแม้ต้องเจอกับอันตรายอย่าหวั่นไหวขอให้เชื่อวางใจไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ใด รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ เดี๋ยวเราลองท่อน3อีกครั้งนะคะ หนาวเหน็บร้อนเสียจนโลกละลายน้ำจะท่วมสักเท่าไรรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นแม้ในทะเลทรายทรงอยู่ด้วยทุกๆคืนวันเป็นความรักมัน คงอยู่เสมอ เพราะว่าความรักของพระเยซูอยู่ตรงนี้ทุกครั้งไม่หายไป แม้ต้องเจอกับอันตราย อย่าหวั่นไหวขอให้เชื่อวางใจ ไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ใด รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ รักของพระองค์อยู่เสมอ รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ ค่ะก็รักของพระเจ้าอยู่ข้างเราทุกคนนะคะจริงๆแหมท่อน3น่าจะร้องเป็น โควิด แม้จะฮิตสักเท่าไร <laughs> ก็ไม่อาจจะทำอะไรรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะร้องให้โควิดไปเลยนะคะ
นะคะ
แล้วก็ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงเนี่ยขอให้เชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะเมื่อเราร้องสรรเสริญพระเจ้านะคะใช้ปากของเราในการสรรเสริญพระเจ้าให้มากกว่าการพร่ำบ่นนะคะนินเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับ พี่น้องทุกคนแน่นอนนะคะ ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้เครื่องดนตรี ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์พระองค์ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งตามความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างแห่งความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งตามความงดงามความรักที่สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างแห่งความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งตามความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างแห่งความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมาพร้อมกันนะเมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า นมัสการพระเจ้า แหมชอบพี่ยุ้ยมากเลยนะคะ มีอิสระในการนมัสการนะคะ การนมัสการพระเจ้าจะนั่งหรือจะยืนก็ได้ ขอบคุณยุ้ยนะคะที่
เดี๋ยวลุกยืนเดี๋ยวนั่ง
ใช่ไหมคะ อยู่ทางบ้านก็จะอะไรก็ได้นะคะ ขอให้ใจของเรานมัสการพระเจ้าของเรานะคะ แล้วก็เพลงสุดท้ายนะคะ เป็นเพลง ที่นินชอบมากอีกเพลงหนึ่งจาก w501 นะคะ อัลบั้ม Remind นะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงพระสัญญา นินรู้สึกว่า ถ้าพี่น้องได้มีโอกาสอ่านพระคัมภีร์นะคะ พี่น้องจะผ่านโควิดได้ด้วยความชื่นชมยินดีเลย คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราท้อแท้นะคะ ให้เราเปิดพระคัมภีร์ในนั้นเต็มไปด้วยพระสัญญาดีๆเต็มไปหมดเลยนะคะ ยกตัวอย่างล่าสุดเนี่ยชอบสดุดีบทที่103ข้อ5พระเจ้าจะทรงให้เราอิ่มเอมด้วยสิ่งดีๆตลอดชีวิต เอเมนไหมคะ เนี่ยโควิดทำอะไรกับพุงเราไม่ได้เลยนะคะ พระเจ้าจะให้เราอิ่มเอมด้วยสิ่งดีๆตลอดชีวิต หรือว่า ถ้าใครท้อใจเนี่ยให้ลองอ่านโรมบทที่8ข้อ28พระเจ้าทรงช่วยผู้ที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง หรือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ทั้งบทเลยนะคะ พระเจ้าจะอวยพรกิจการของเรา เอเมนไหมคะ
เอเม
เอเมนฮะ
น
พระเจ้าจะให้เราเป็นหัวไม่ใช่หาง
ใช่
พระเจ้าจะให้ยุ้งฉางเราเต็มไปด้วยผลผลิตนะคะ
เอเมน
แล้วก็พระเจ้าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ย พระเจ้าจะให้เราประสบความสำเร็จอย่างเดียวนะคะ พระสัญญาเหล่านี้มีในพระคัมภีร์ขอแค่เราใคร่ครวญนะคะ อย่าใช้เวลาจมไปกับ ปัญหา แต่ให้ใช้เวลาใคร่ครวญพระคำ ยิ่งโควิดเนี่ยเป็นโอกาสดีเลยนะคะ ที่เราจะได้มีโอกาสอ่านพระคัมภีร์เยอะขึ้น ใคร่ครวญพระสัญญาของพระเจ้าเยอะขึ้นนะคะ นินมั่นใจมากๆเลยว่าพระเจ้าไม่เคยหลอกเรา พระเจ้าไม่เคยทำสิ่งใดไม่สำเร็จนะคะ ขอแค่เรา เชื่อฟังพระสัญญาของพระองค์นะคะ แล้วก็ เราจะผ่านพ้นไปได้ด้วยเห็นทุกอย่างเป็นพระพรนะคะ ก็ฝากเพลงนี้ที่จะหนุนใจพี่น้องนะคะ ร้องไปด้วยกันนะคะ เพลงพระสัญญาค่ะ ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟัง ให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียงมีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญาเชื่อฟังให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียงมีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตายไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาจะมีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ก็อยากให้ที่ประชุมนี้มีโอกาสอธิษฐานด้วยกันในเวลานี้นะคะ พระเจ้าที่รักเราขอบคุณพระองค์นะคะ ในท่ามกลางโลกใบนี้แล้วก็ชีวิตของเราชีวิตหนึ่งเนี่ย พระองค์ ไม่เคยบอกเรานะคะว่าชีวิตเราจะราบรื่น แต่พระองค์สัญญาว่า ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น พระองค์จะอยู่ข้างเราเสมอ พระองค์จะเปลี่ยนสิ่งร้ายให้เป็นสิ่งดีนะคะ พระองค์จะทรงสร้างเราให้เติบโต แล้วก็ผ่านพ้นทุกปัญหาได้อย่างมีสันติสุขนะคะ เราขอบคุณสำหรับพระสัญญามากมายที่พระองค์ประทานให้เรานะคะ เราขอบคุณที่ พระองค์ทรงเลือกเราให้เราได้อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ได้รู้จักถึงความรักของพระองค์นะคะ เราขอให้ช่วงโควิดจะเป็นช่วงที่เราได้ใกล้ชิดพระองค์มากยิ่งขึ้นนะคะ จนความรักของเราผ่านพ้น เพื่อเผื่อแผ่แบ่งปันไปถึงผู้อื่นได้อย่างมากมายนะคะ ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างของทุกคนจำเริญขึ้นนะคะ ให้ความเชื่อและจิตวิญญาณของเราทุกคนจะเติบโตขึ้นในปีนี้นะคะ ให้เราได้เป็นพระพรเป็น พระพรไปถึงคนมากมายจริงๆนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันในนามแห่งองค์พระมหาเยซูคริสต์เจ้า เอเมน
อาเมน
แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียงมีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตายไม่อาจพราก ข้าต่อไป สัญญาจะมีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ชีวิตหรือความตายไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ชีวิตหรือความตายไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน